สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเรื่องการสร้างส่วนของเส้นตรงให้ยาวเท่ากับความยาวของส่วนของเส้นตรงที่กำหนดให้นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องมีอุปกรณ์ในการสร้างก่อน ได้แก่วงเวียนค่ะ ดินสอ ยางลบ แล้วก็ไม้บรรทัดค่ะ เรามาเริ่มสร้างกันเลยนะคะ ข้อ 1 ค่ะกำหนดส่วนของเส้นตรง x y ดังรูปนะคะ 1.1 จงสร้างส่วนของเส้นตรง CD ให้ยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง XY นะคะอันดับแรกเลยนะคะ เราต้องมาสร้างรังสีก่อนนะคะอันดับแรก สร้างรังสีให้ยาวมากกว่าส่วนของเส้นตรงที่เราจะสร้างนะคะ ตั้งชื่อรังสีค่ะ ตั้งชื่อรังสีว่ารังสี CE นะคะ ต่อไปนะคะนำวงเวียนมาวัดขนาดให้ได้เท่ากับส่วนของเส้นตรง XY นะคะ กางให้ได้เท่ากับขนาดของส่วนของเส้นตรง XY แล้วก็ลากให้เกิดรอยค่ะ ต่อไปนะคะ ก็เอาวงเวียนมาวางที่จุด C ค่ะนำวงเวียนมาวางที่จุด C นะคะ แล้วก็ลากให้ตัดกับรังสี CE นะคะ เราก็จะได้จุดตัด ตั้งชื่อจุดตัดตรงนี้ว่าจุด D ค่ะ เราก็จะได้ส่วนของเส้นตรง CD ที่ยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง XY นะคะ เรียบร้อยค่ะข้อ 1 ต่อไปไปดูข้อ 2 1.2 นะคะ จงสร้างส่วนของเส้นตรง MN ให้ยาวเท่ากับ 2 เท่าของส่วนของเส้นตรง XY นะคะ ก่อนอื่นเลย เราก็มาสร้างรังสีก่อนนะคะ สร้างรังสีให้ยาวมากกว่า 2 เท่านะคะ ประมาณนี้นะคะ ตั้งชื่อรังสีค่ะ ตั้งชื่อรังสีว่ารังสี ME ค่ะ ต่อไปค่ะ กางวงเวียนให้ได้เท่ากับส่วนของเส้นตรง XY นะคะ ก็ลากให้เกิดรอย ต่อไปค่ะนำวงเวียนมาวางที่จุด M ลากให้ตัดส่วนของเส้นตรงขอโทษค่ะ ลากให้ตัดกับ รังสี ME นะคะ อันนี้คือ 1 เท่าค่ะ ถ้า 2 เท่าเราก็นำวงเวียนมาวางที่จุดตัดที่เราสร้างเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ลากให้ตัดอีกรอบ จุดตัดที่ 2 ตรงนี้นะคะ เราก็จะตั้งชื่อว่าจุดตัด N เราก็จะได้ส่วนของเส้นตรง MN ที่ยาว เท่ากับ 2 เท่าของส่วนของเส้นตรง XY ตามต้องการค่ะ เรียบร้อยนะคะ ใครมีข้อสงสัยอะไร คอมเมนต์ได้เลยนะคะ